สวัสดีค่ะ คุณแม่มรกตนะคะ วันนี้คุณแม่มาอยู่กาญจนบุรีอำเภอไทรโยคนะคะ วันนี้อยู่ตรงไหนคะโพธิ์แก้ว
พุน้อยครับ
อยู่พุน้อยนะคะ คุณมาทำอะไรคะเนี่ย
มาซ้ำปาล์มครับ
ว้าวซ้ำปาล์มให้
ไร่ผู้ใหญ่ครับ
ไร่ผู้ใหญ่นะคะวันนี้มีทั้งสวนปาล์มนะคะ มี ไผ่นะคะ ไผ่แล้วก็มะกรูดเต็มไปหมดเลยนะคะ สวนใหญ่มากเลยนะคะ ท่านมีอยู่ประมาณ 200 ไร่ตรงนี้นะคะ วันนี้เรามาสาธิตนะคะไว้แล้วประมาณหลายต้นเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาพิสูจน์เนี่ยนี่การทำงานนะคะนี่ค่ะ มาดูผลงานของบีโกรว่าเราจะทำได้ขนาดไหนนะคะ วันนี้แม่เดินเข้าป่าแล้วนะคะนี่ค่ะ มาดูสวนปาล์มนะคะ จะทำยังไงวันนี้ทุกท่านมาดูนะคะ คุณแม่ใส่แร่เข้าไปแล้วประมาณ 3-4 กิโลใส่แค่ครั้งเดียวทุกท่านดูนะคะ วันนี้คุณแม่ฉีดซ้ำเป็นครั้งที่สองนะคะนี่ค่ะ ผูกเชือกไว้เลยนะคะว่าบีโกรของเราดีขนาดไหนดูต้นนี้เรามาพิสูจน์ ไม่มีตัวเมียโผล่มาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้ามีแต่ตัวผู้คอหักคอเหวี่ยงเพราะแร่ธาตุอาหารในดินไม่มีนะคะ วันนี้แร่ธรรมชาติของเราเริ่มทำงานไปแล้วนะคะ ประมาณ 4-5 วันนะคะ วันนี้คุณแม่มาฉีดซ้ำนะคะ นี่การทำงานนะคะ บริการหลังการขายสำคัญนะคะ มาดูวันนี้คุณแม่มาฉีดซ้ำทำยังไงจะผสมเกสรได้นะคะ วันนี้แม่ไม่เก่งนะคะ แม่ขยันนะคะ ขยันบวกเก่งบวกเฮงยังไงก็สำเร็จนะคะ ถ้าพืชตอบโจทย์เองได้นะคะ ภายใน15 วันตัวนี้อะไรจะดีขึ้นไหมทุกท่านดูนะคะ นี่ ประมาณนี้บีโกร2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรถังต้องไม่มีเคมี ลูกๆขาต้องฉีดให้ชุ่มเลยนะคะนี่ค่ะฉีดให้ชุ่มและฉีดลงกอตามกอตามซอกตามซอยอย่าให้ออกตรงไหน ใส่เข้าไปเลยนะคะ ฉีดเข้าไปเลยฉีดพุ่งเข้าไปลงตามกอเลยนะคะและฉีดรอบต้นโคนให้นิ่มเลยนะคะนี่ค่ะดินค่ะ ประมาณ1 เดือนนะคะ ตรงนี้จะคือระบบนิเวศธรรมชาติคือมีไส้เดือนนั่นเองคุณลูกค้านี่ค่ะ ฆ่าเชื้อราเป็นกรดเป็นด่างเกิดจากมูลสัตว์นะคะ พอดินร่วนซุยเข้าไปแล้วเป็นไงคะมีออกซิเจนในดินนะคะรากเขาเดินได้กินได้หากินได้เมื่อไรนะคะ คุณค่าทางอาหารครบเมื่อไรนะคะนี่ ผลผลิตเริ่มออกมาแล้วนะคะทุกท่านดู หลังจากนี้ไป 3 เดือนว่าตรงนี้จะออกลูกหรือไม่เรามาพิสูจน์กันแต่ฉีดอัดทุก 7 วันนะคะ เดี๋ยววันที่8ที่9นะคะ คุณแม่กับท่านกำนันนะคะ จะมาดูแปลงนี้อีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวประมาณนี้ว่าตัวบีโกรของเรานี่ค่ะ เป็นนวัตกรรมอิสราเอลแคนาดาไทยเรามีลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดเยอะ หลังจากนี้เราจะมาตามผลงานนะจ๊ะนี่คือต้น ปาล์มที่ไม่มีตัวเมียเลยมีแต่ตัวผู้นะว่าจะออกลูกดกได้ขนาดไหนเรามาพิสูจน์และติดตามคลิปคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะบีโกรของบริษัทดีบอสกระเร่ธรรมชาตินะคะจะอยู่ในใจของคนไทยพี่น้องได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแน่นอนที่สำคัญ ซื้อจากราคาโรงงานนะจ๊ะสวัสดีค่ะ เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างนะคะ ที่ไม่มีตัวเมียเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาดูกันว่า 3 เดือนจะออกหรือไม่นะคะ สุดยอดมากๆค่ะเดี๋ยวแม่ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ เกิดจากสวนปาล์มนะจ๊ะสวัสดีค่ะ